เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยแล้วในตอนนี้คุณอยู่กันในช่วงของกิจกรรม Piccolo Day นั่นเองนะครับแอแห่หยอกหยอกนะฮะอยู่ในช่วงของ Golden Week นั่นเองนะก็จะมารีวิวหนึ่งในตัวละครที่อวยนักอวยหนาเลยฮะว่าคุณควรมีติด ID กันเลยนะฮะสำหรับตัวละครที่เรียกได้ว่า top tier meta ของเกมสำหรับ Piccolo นั่นเองนะฮะหรือก็คือ Orange Piccolo หรือไอ้มะม่วงสุกตัวนี้นั่นเองนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะว่าทำไมถึงได้อวยนักอวยหนาว่าถึงขั้นว่าต้องมีติด ID กันเลยก็แล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ lead skill นะฮะเป็นผู้นำให้กับ cat ของซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ Battle of Wit ที่คีบวก3 All Stat ที่ 170%และหากตัวละครใน 2 cat นั้นมี cat ของศิษย์อาจารย์แล้วก็ Movie Hero ด้วย ก็จะได้รับ All Stat เพิ่มอีก 30%ให้กลายเป็น lead 200%นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็น lead ที่ไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับ2 cat ที่เจ้าพิโกโลตัวนี้นำนะว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่อุดมไปด้วยตัวละคร meta มากมายนะไม่ว่าจะเป็นเบทัง7 ปีเจ้าพิโกโลตัวนี้เองแล้วก็ฮังบีสที่เพิ่งเข้ามากันสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะอุดมไปด้วยตัว meta ที่เราสามารถหยิบไปเล่นได้ทุกด่านแล้วก็ผ่านได้ทุกด่านอย่างสบายเลยนั่นเองถือว่าเยี่ยมกูดเยี่ยมกูดเป็น cat ที่ดีมาก ส่วน Battle of Wit นะฮะต้องเรียกได้ว่าเพิ่งจะได้รับการ buff สดๆกันละกันนะเอาเป็นว่าเมื่อก่อนเนี่ย Battle of Wit นี่อาจจะเป็น cat ที่ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่เพราะตัวละครมันสเปะสปะมั่วซั่วแล้วก็เล่นไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ได้ตัวละครมาอุดช่องว่างหลายๆอย่างขึ้นทำให้ตอนนี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่ง cat ที่น่าหยิบมาเล่นมากๆแล้วนั่นเองนะโดยรวมก็คือ2 cat นี้ไม่ธรรมดาโคตรๆเลย ส่วนการเป็น lead 200%เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าอย่าง cat ศิษย์อาจารย์แล้วก็ Movie Hero เนี่ยตัวละครในซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะติดพวกนี้ซะมากมากมายเลยนั่นเองนะถือว่าเล่น 200%ใน cat ซูเปอร์ฮีโร่ได้ง่ายมากๆเลย ส่วน Battle of Wit เนี่ยอาจจะยังมีการขัดแข้งขัดขานิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่าบางตัวก็ไม่ได้ติด cat อาจารย์หรือ Movie Hero ทำให้การเล่นก็อาจจะมีการขาดช่วงนิดๆหน่อยๆสำหรับการเป็น lead 200%นั่นเองนะแต่โดยรวมแล้วยังไงก็เป็น lead ที่โคตรดีมากๆเลยนั่นเอง ต่อกันในส่วนของไม้ตายนะฮะ 12 คีหรือก็คือท่าเล็กนะฮะ เพิ่ม defense 50%แล้วก็ Attack 30%เป็นระยะเวลา 1 turn มีโอกาส 30%ในการ stun ศัตรู แล้วก็ท่าใหญ่ที่ 18 คีนะฮะ เพิ่ม Attack Defense 50% 1 turn แล้วก็ลด Attack Defense ศัตรูลง 20%นั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายที่ดีมากๆ ทั้งท่าเล็กและท่าใหญ่ ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย เพราะว่ามีการเพิ่ม Attack Defense ที่สูงมากทำให้ตัวละครเนี่ยอึดถึกทนแบบโคตรๆเลย แถมยังมี CC ให้ทั้งท่าเล็กและท่าใหญ่ ให้เลือกจัดสรรใช้งานกันได้ตามสถานการณ์เลยไม่ว่าจะเป็น stun ถึงแม้ว่าจะ 30%แต่ก็พอเอาไปวัดไปวาได้ในพวกด่าน SBR หรือด่านต่างๆที่ใช้ในการ stun แล้วก็ลด Attack Defense ก็ทำให้เราปลอดภัยในการเล่นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวนี้ที่โดนโจมตีออกมา หรือตัวเพื่อนที่ออกมาใน role ก็จะปลอดภัยจากการโดนโจมตีด้วยนั่นเองฮะโดยรวมถือว่าดีมากๆเลยทั้งในแง่การทำ damage การอึดถึกทนแล้วก็ CC ส่งผลให้กลายเป็นไม้ตายที่เรียกได้ว่าแทบจะหาข้อติไม่ได้เลยนั่นเอง แล้วก็มาต่อกันใน Passive Skill ที่เรียกได้ว่ายาวเป็นบทกลบทกวียาวเป็นหางว่าวเลยกันละกันนะฮะ เปิดตัวด้วยแอนิเมชันสุดเท่เมื่อในทีมมี cat ของศิษย์อาจารย์อยู่ในทีม ได้รับ Attack Defense เพิ่ม 100%แล้วก็ทำการกาดทุกการโจมตีเป็นระยะเวลา 3 turn มี Attack Defense ตั้งต้นให้ที่ 150%ได้รับคีบวก1ตามจำนวนลูกบอลที่เก็บ ลด damage ที่ได้รับลง 20%เพิ่ม Attack Defense อีก 30%ทุกๆ ครั้งที่ตัวละครตัวนี้โดนโจมตีสูงสุดที่ 50% เพื่อนใน turn จะได้รับคีบวก 2 หากตัวละครตัวนี้โดนโจมตีใน turn นั้น หากเข้า turn มาแล้วมีเลือดต่ำกว่า 30%และตัวละครตัวนี้โดนโจมตีในเกมมา 7 ครั้งขึ้นไป จะทำการรีเลือดเต็มแบบ full steam ไปเลย 100%และได้รับการลด damage เพิ่มอีก 30%ร่วมกับของเดิมเป็น 50%หลังจากที่ความสามารถนี้ทำงานนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็น Passive Skill ที่มีประสิทธิภาพได้ดีโคตรๆของเกมเลยนั่นเองฮะมีเงื่อนไขที่ใช้งานได้ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนั่นเองนะฮะก็ทีละจุดเลยแล้วกันนะ เปิดตัวด้วยแอนิเมชันเนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายโคตรๆเลยแถมได้ Attack Defense กับ Guard All มาอีก ขอเพียงแค่มีตัวละครแคทศิษย์อาจารย์เข้ามาอยู่ในทีมด้วยนอกจากตัวละครตัวนี้ซึ่งก็แน่นอนนะว่าแคทตรงนี้เนี่ยมันก็หยิบมาได้ง่ายมากๆเพราะว่าลีกของปิโกโลเนี่ยมันอุดมไปด้วยตัวละครพวกนั้นอยู่แล้วก็ทำให้ใช้งานตรงนี้ได้ง่ายมากๆเลย จะมีจุดที่น่าเสียดายนิดนึงก็คือ Attack Defense กับ Guard All ที่ให้มาเนี่ยมีระยะเวลาแค่ 3 turn เท่านั้นซึ่งเป็นระยะเวลาที่สั้นโคตรๆเลยนั่นเองนะเพราะว่าถ้าเราใช้จริง ๆ จังๆเนี่ยก็เท่ากับว่าสามารถใช้ได้เมื่อตัวละครตัวนี้เป็นตัวหลัก 2 turn ถ้าคุณปล่อยหลุดโลไปเนี่ยก็เท่ากับใช้ได้แค่ turn เดียวเท่านั้นเองนะก็เป็นจุดติที่น่าเสียดายนิดนึงนะน่าจะให้มาสัก 5 turn เล่นแบบว่าเถื่อนๆกันไปเลยนะน่าเสียดายนิดนึงนะตินิดนึงตินิดนึง <laughs> เดี๋ยวไม่มีอะไรให้ติอะนะแล้วก็ตั้งต้น 150 ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานในยุคนี้นะก็ถ้าเทียบกับ Dokkan Fest ก็ถือว่าดีกว่ามากๆนะเพราะว่าค่า stat ของ LR มันสูงกว่านั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคคีบวกหนึ่งตามจำนวนบอลที่เก็บนี่ก็ดีมากๆเลยนะเพราะว่าอย่างปกติเนี่ยเราเก็บบอลเนี่ยเราจะได้คีบวกหนึ่งทบไปอีกกลายเป็นคีบวก2ถ้าเก็บบอลตรงสีได้คีบวก2ก็เสริมตัวนี้ให้อีกกลายเป็นคีบวก3นะก็ส่งผลให้สามารถยิงไม้ตายได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองก็เป็นความสามารถที่ดีมากๆลด damage ที่ได้รับลง 20%เองก็เป็นอะไรที่โคตรจะดีเลยนั่นเองเพราะทำให้ตัวละครตัวนี้อึดถึกทนมาได้ทั้งเกมสั้นและเกมยาวเลย ยิ่งคุณเป็นสายที่กด item มันจะเป็นวิสอิคารัสอะไรต่างๆที่มาเสริมตรงนี้ ก็จะส่งผลให้พิโกโลสามารถแทงได้แทบจะทุกอย่างในเกมเลย เพิ่ม Attack Defense 30%สูงสุดที่ 150%ทุกการโจมตี อันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายเช่นกันนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยความสามารถของพิโกโลมันเสริมให้สามารถเก็บตรงนี้ได้ง่ายมากๆเลย โดนโจมตี 5 ครั้ง passive เต็ม ตัวละครมีการลด damage มีการเอาให้ 3 turn เพียงในระยะเวลาสั้นๆ แค่ 3 turn แรกก็สามารถเก็บ passive ตรงนี้ได้เต็มได้ง่ายๆ แล้วก็ปลอดภัยเลยนั่นเองนะถือว่าใช้งานได้โคตรดี ตัวละครก็จะตีแรงขึ้นอึดขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ดีโคตรๆเลย จุดที่น่าเสียดายก็คงจะเป็นอย่างที่บอกนะว่าเก่งสุดใน turn ที่ 2 เท่านั้นเองแต่หลังจากตรงนั้นไปก็ยังสามารถเล่นได้ดีมากๆด้วยเช่นกัน แล้วก็เพิ่มคีบวก2ให้กับตัวละครอย่างตัวเองแล้วก็เพื่อนในทีมหลังจากตัวเองโดนตี ก็แน่นอนนะว่าด้วยความที่ passive ต่างๆเนี่ยมันเอื้อมาอยู่แล้ว ตัวละครตัวนี้ขอแค่ไปยืนตำแหน่งหนึ่งเนี่ยก็โดนโจมตีปั๊บเพื่อนก็ได้คีบวก2เราก็ได้คีบวก2ทำให้เรายิงไม้ตายได้ง่าย เพื่อนก็ยิงไม้ตายได้ง่าย ก็เป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยนั่นเองก็เหมือนเป็นตัวละคร support ด้านคีดีๆในเกมเลยนั่นเองนอกจากแทงแล้วยัง support คีให้เพื่อนด้วยเจ๋งสุดๆไปเลย ส่วนใน passive สุดท้ายเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะใช้งานยากนิดนึงนะเพราะว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์อย่างเซล LR ก่อนที่จะ EZA แล้วว่าเลือดต่ำกว่า 30%เป็นเงื่อนไขที่ใช้ยากไปนิดนึงนั่นเองนะแต่การโดนโจมตี 7 ครั้งนี่ง่ายโคตรๆเลย <laughs> ติดเงื่อนไขเลือดเท่านั้น แต่ว่าถ้าเงื่อนไขตรงนี้ทำงานมาเนี่ยก็จะทำให้พิกโกโลเนี่ยแข็งแกร่งโคตรๆเลย นอกจากเราจะได้การรีเลือดเต็มมาเหมือนถั่วฟรีแล้ว ยังได้การลด damage เพิ่มอีก 30%ซึ่งตรงนี้จะไปทบกับ 20%แรกทำให้มันเป็นลด damage 50%นะแล้วก็กลายให้พิกโกโลเนี่ยกลายเป็นโคตรพ่อโคตรแม่แท้งของเกมที่เก่งโค ดไปเลยไม่มีใครตีเข้าเลยบวกกับ item ด้วยก็คือเถื่อนสุดๆเลยนั่นเองก็เรียกได้ว่า Passive Skill นั้นอยู่ในเกณฑ์ของ top tier ของเกมเลยนั่นเองแล้วก็ Active Skill นะฮะขยายร่างเบิ่มๆคือลือเพื่อกลายร่างเป็น Orange Piccolo นะฮะหรือก็คือไอ้มะม่วงสุกขนาดมหึมานั่นเองนะครับ <laughs> มีเงื่อนไขอยู่ 2 เงื่อนไขนะฮะเงื่อนไขแรกใช้ได้ตั้งแต่ turn ที่ 3 เลยหากตัวละครที่ออกมาใน turn นั้นอยู่ใน cat ของซูเปอร์ฮีโร่ทุกตัวนั่นเองแล้วก็เงื่อนไขที่ 2 สามารถใช้ได้เมื่อผ่านไปเป็นระยะเวลา 6 turn และเจอศัตรูตัวเดียวนั่นเองถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะ แล้วก็ไม้ตายนะฮะท่าเล็ก Attack 50% ท่าใหญ่ Attack 100% นั่นเองฮะตัวเลขอาจจะดูเวอร์วังอลังการนะฮะแต่ต้องบอกกันก่อนว่า ค่า damage ที่ออกมามันไม่ได้เวอร์วังอย่างที่เราคิดนั่นเองนะแต่ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะถ้าเทียบกับพวกตัวขยายร่างตัวอื่นๆนั่นเองนะ Passive Skill นะฮะคีบวก 2 ให้ตามจำนวนมอนที่เก็บแล้วก็ทำการโจมตีอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งมีโอกาส 30% ที่การโจมตีจะเป็นไม้ตายนั่นเองนะฮะก็สั้นสั้นแบบสั้นสั้นได้ใจความสุดๆกันไปเลยใช่ไหมแต่ก็ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นความสั้นที่มีประสิทธิภาพมากถ้าเทียบกับตัวขยายร่างตัวอื่นนะเพราะอะไรนะเพราะว่าคีบวก 2 ตามจำนวนมอนที่เก็บเนี่ยมันทำให้เรายิงไม้ตายได้ง่ายมากขึ้นแถมมีโอกาสเบิ้ลอีกครั้งเป็นไม้ตายด้วย ถ้าเทียบกับไอ้พวกขยายร่างตัวอื่นที่ออกมาบางครั้งก็ยืนโง่ๆยิงไม้ตายไม่ออกไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ดีมากๆเลยบวกกับว่าการขยายร่างของพิกเนี่ยมันเป็น Active Skill ซึ่งเราสามารถเลือกใช้งานได้อย่างแบบ เราจะใช้ตอนไหนก็ได้นั่นเองนะซึ่งแตกต่างกับไอ้พวกแปลงร่างที่ว่าเดี๋ยวเลือดน้อยเดี๋ยวสุ่มอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยส่งผลให้ว่าการขยายร่างของพิกเนี่ยมันดีมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็บอก trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับใครที่จะเอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้นะการขยายร่างของพิกโกโลหรือทุกๆตัวละครเนี่ยเวลาขยายร่างเนี่ย turn จะไม่เดินนะฮะคำว่า turn ไม่เดินหมายถึงยังไงส่วนว่าคุณอยู่ใน turn ที่ 3 แล้วก็แปลงร่างไปขยายร่างไปปั๊บพอมันจบจากการขยายร่าง2 turn 3 turn อะไรต่างๆเนี่ยตอนคืนร่างออกมาเนี่ยก็ยังอยู่ใน turn ที่ 3 นั่นเองก็เรียกได้ว่าใครที่ทำ mission ว่าต้องจบใน 7 turn จบใน 5 turn เนี่ยก็เอาความสามารถขยายร่างตรงนี้ ไปช่วยลดหย่อนตรงนั้นได้ด้วยนั่นเองถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเอง แล้วก็การขยายร่างของพิกเนี่ยก็การันตี 2 turn ซึ่งบางครั้งก็อาจจะสุ่มแล้วก็กลายเป็น 3 turn นั่นเองนะครับถือว่าเป็นการ Active Skill ที่ดีมากๆเลยนั่นเอง แล้วก็มาถึง Hidden Potential นะหรือการเดินโพนั่นเองนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ต้องขอ อวยกันเลยแล้วกันว่าตัวละครตัวนี้เหมาะแก่การอัพ cri นั่นเองนะพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยแล้วกันนะว่าควร cri นำนั่นเองนะแนะนำว่าให้ cri สัก 25 ก็ได้นะก็คือเดินโพ cri 20 แล้วก็เอาออฟ cri มาเสริมให้เป็น 25 ก็ดี หรือจะเดินไป 30 ไปเลยก็ได้นั่นเองนะหรือใครกลัวว่าเบิ้ลอาจจะไม่พอหรือเปล่าก็เอา skill ออฟตรงนั้นมาเสริมให้มีเบิ้ลสัก 10 ก็ได้อย่างนี้ก็ดีนะฮะก็ถือว่าแนะนำว่ายังไงก็คือ cri นำที่ดีที่สุดเพราะว่าเป็นตัวละครที่มี damage อย่างมหาศาลแล้วนั่นเองนะไม่ต้องไปหวังเบิ้ลอะไรขนาดนั้นหรอกเชื่อผมว่า critical มันสำคัญกับตัวละครอย่างพิกโกโลนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นร่างขยายอะไรต่างๆเนี่ย critical สำคัญที่สุดแล้วนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องแนะนำการเดินโพแล้วก็ความสามารถอะไรต่างๆ ก็ไปดูการใช้งานจริงกับเจ้ามะม่วงสุกตัวนี้กันเลยกันแล้วกัน
俺は大魔王じゃない。ただのピッコロだ。これまでとは一味違うぞ。
เอาละฮะก็หลังจากดูแอนิเมชันเปิดตัวสุดเท่ของเจ้ามะม่วงสุกตัวนี้ไปก็มาดูการใช้งานจริงๆจังๆของเจ้ามะม่วงสุกกันเลยกันแล้วกันนะเรียกจนติดปากแล้วเนี่ยก็ด่านที่เอามาใช้ในการรีวิวก็จะเป็นด่านของคูลเลอร์นะเพราะว่าเป็นด่านสั้นแล้วก็ตีแรงมากๆเลย เราจะได้เห็นการใช้งานจริงๆจังๆของเจ้าพิกโกโลตัวนี้ด้วยนั่นเองนะฮะโดยเปิด turn แรกมาเนี่ยก็เป็นตัวเพื่อนดาวรุ้งนั่นเองนะน่าเสียดายที่ว่าไม่ได้เป็นตัวเรานะแต่ก็จะได้เห็นตัวเราที่ออกไปชนกับร่างเมทัลคูลเลอร์คอร์นั่นเองนะก็เป็นร่างที่ตีแรงโคตรๆเป็น SBR ที่เรียกได้ว่าตีแรงมากกว่าเซลแม็กเพราะว่าเซลแม็กเนี่ยมันตีบ่อยเฉยๆนั่นเองแต่ไอ้นี่มันตีไม่เยอะแต่มันตีโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยนั่นเองมาตัวเพื่อนดาวรุ้งนะฮะไม่มี support defense อยู่ที่ 380,000เลยนั่นเองนะฮะถือว่าเป็น defense ที่ตีไปว่า 400,000 กันแล้วกันเนาะเพราะว่าพอโดนสกิดนิดนึงแล้วก็ยิงไม่ตายก็จะประมาณนั้นนั่นเองนะฮะมาดูกันเลยครับว่าตัวเพื่อนดาวรุ้งจะเป็นเยี่ยงไรกันแล้วกันนะมากับคู่หูที่เรียกได้ว่าโคตรดีอย่างพิก ECA เลยนั่นเองนะแล้วก็ตัวเปลี่ยนบอลจับๆอย่างพิกโกโลระเบิดตัวนั่นเองนะก็เป็นตัวละครที่ดีแล้วก็ตอนนี้เราไม่ต้องเก็บคีย์เต็มก็ได้นะฮะเพราะว่าพอพิกตัวนี้โดนสกิดปั๊บก็จะเพิ่มคีย์ให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนข้างหลังด้วยนั่นเองฮะแล้วก็ด่านนี้ยังสามารถลด Attack Defense ได้ด้วยทำให้เราได้เห็นประสิทธิภาพในการใช้งานของ Lower Attack ด้วยนั่นเอง damage เปิดมาอยู่ที่8ล้าน7นะถ้าเก็บเต็มๆก็ได้เกือบ10ล้านเลยนั่นแหละฮะถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็ถ้าโดนสกิดครบ damage ก็จะทะยานขึ้นไปอีกด้วยเบิ้ลไม้ตายนะฮะตัวเพื่อนเบิ้ลนะอย่างที่บอกนะว่าใส่เบิ้ลมามันก็เป็นอะไรที่โอเคนะเพราะตัวละครก็จะอึดขึ้นแล้วก็มีโอกาส stun มากขึ้นนั่นเองก็ แต่ก็เชียร์ให้ทาง cri มากกว่าเพราะถ้าไม่ cri เนี่ย damage ก็ไม่เวอร์วังด้วยนั่นเองนะ มาตอนนี้ Defense Attack Defense ก็จะทะยานขึ้นไปอีกนะฮะตอนนี้ก็โดนตีครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ แหมถือว่าไอตอนนี้มันเป็นช่วงของพิกโกโล Day จริงๆนะเพราะเราสามารถหยิบพิกโกโลมาเล่นได้แบบแจ่มๆเลยไอตัวพิกระเบิดตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีตัว ECA ก็แจ่มโคตรๆแม่นาคเนี่ยถ้ามีนี่ก็เรียกได้ว่าควรจะต้องหยิบมาใส่ทีมเลยเพราะว่าเป็นคู่หูที่สำคัญมากๆกับเจ้าพิกส้มตัวนี้เลยนั่นเองนะใครมีนี่ถือว่าคุณมีหนึ่งในตัวละครรองตู้ที่เรียกได้ว่ามันเป็น top tier ของเกมเลยเช่นกันนั่นเองนะเพราะว่าอยู่ในทีมที่โคตรจะเก่งเลยแล้วก็ไปเสริมพิกส้มดีๆมากๆทั้งเรื่องการ support เรื่อง link skill อะไรต่างๆแล้วก็ลด damage จาก Movie Hero ที่เป็นตัวพิกส้มก็ดีมากๆเช่นกันนั่นเอง มาโดนไม้ตายไปที่ไอ้เจ้าตัวระเบิดนะก็แน่นอนนะว่ามันก็แรงโคตรๆแล้วแต่ผลพวงจากการ lower attack ก็ทำให้เราปลอดภัยมาระดับหนึ่งนั่นเองตอนนี้เรามีเลือดที่น้อยลงนะฮะก็ดีว่าถ้าเราตอนนี้ตัวพิกเราโดนตีครบ7ครั้งเนี่ยมันก็จะสามารถรีเลือดให้เราได้ด้วยนั่นเองมาตัวเรานะฮะมี support 1ตัวมี defense อยู่ที่ 301,000นะก็ defense อาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่ากับตัวดาวรุ้งนะแต่ว่าถ้าเขาโดนลิงก์อย่างแบรนีแอคเข้าไปแล้วก็ลิงก์นาเมเกียนเนี่ยแล้วก็ solid support ที่ได้ attack ไปด้วย defense เขาก็เลยทะยานขึ้นมาอีกเยอะมากๆเลยนั่นเองแล้วอย่างที่บอกนะว่าพิกแม่นาคเนี่ยเป็น the best คู่หูที่คุณควรมีแล้วก็หยิบไปยืนข้างๆกันนั่นเองมาไปลุยเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็โดนตีไปทั้งหมดข้างหน้า3ครั้งนะถือว่ายังไม่สุดสักเท่าไหร่นะน่าเสียดายนิดนึงแม่อยากจะเก็บบอลเผื่อไว้ตัวตรงนู้นมั่ง <laughs> โอเคไปแจมๆตัวเราโดนสกิดก่อน3ครั้งนะจะเป็นเท่าไหร่กันมา ตอนนี้ defense ก็ทะยานไป 4-5 แสน6แสนละมา damage อยู่ที่ 12 ล้านกับการมี support 1ตัวที่เป็นคู่ลิงก์ขั้นเทพแล้วนะถือว่าเป็น damage ที่โคตรจะดีเลยนะ ถ้าเป็นเกมสั้นเกมอื่นก็ถือว่าปิดเกมได้ไวมากๆนะ 10 ล้านนี่ไวมากๆเลยจริงๆฮะติด critical ไปฮะแล้วก็ลด Attack Defense ศัตรูไปด้วยดีมากๆเลย แต่ว่ารู้สึกว่าลด Attack ของพิกโกโลจะลด turn เดียวมั้งน่าเสียดายนิดนึงแต่ก็ดีกว่าไม่มีนั่นเองนะ เชียร์ cri เห็นไหม cri damage แรงมาก <laughs> จริงๆด่านนี้มันติดมันไงมันก็แรงอยู่แล้วแหละไม่เป็นไร โอเคพลิกแม่นาคนะแจ่มโคตรๆก็อย่างที่บอกแหละคู่หูที่ดีเขาพลิกแม่นาคเนี่ยมันก็ดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยด้วยนั่นเอง มาโกกอดนะก็อยู่ในทีมเจ้านี่ด้วยดีมากๆเลยแถมเราเอาไปลง red zone ได้สบายเลยเพราะ red zone ที่เจอ movie boss เนี่ยเราเอาพิกโกโลไปนำแล้วก็ใส่โกกอดมาแทงในทีมได้แจ่มโคตรๆด้วยนั่นเองนะแถมอีกอย่างหนึ่งนะ คุณก็หยิบเบทังมาได้ด้วยโคตรดีเลย lead ดีลูกทีมดีโอ้มันอะไรมันจะครบองค์ทรงเครื่องขนาดนั้นนะ มาพิกโกโลตอนนี้ก็ถือว่าได้ support เพื่อนด้วยนะฮะ support ของโกแก๊งอีก 50% defense อยู่ที่ 907,000 แล้วนะฮะถือว่าเป็น defense ที่โคตรจะสูงเลยแถม guard all แล้วก็มีลด damage ด้วยก็คือไม่มีใครตีมันเข้าแล้วล่ะตอนนี้แข็งแกร่งโคตรๆเลย มาใน turn ถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวของเรานะมาดูตัวดาวรุ้งทำ damage กันแล้วกันนะมา ลิงก์แจมๆโดนสกิดตอนนี้ก็โดนสกิดครบ 5 ครั้งหรือยังน่าจะครบแล้วแหละโดนคูลเลอร์ที่ damage สูงส่งเวอร์วังอลังการตั้งแต่เปิด turn มานี่ก็บอกได้เลยว่ามัน ตีไม่เข้านั่นเองนะโคตรแข็งแกร่งตอนนี้ก็โดนตีครบ 5 ครั้งแล้วนะได้ support defense ไปมา damage เวอร์วังอลังการที่ 13 ล้านนะโอ้โหถือว่าเป็น damage ที่โคตรจะสูงนะแต่ก็น่าเสียดายที่ว่าอันนี้เป็น damage ที่สูงที่สุดเท่าที่พิกโกโลจะทำได้แล้วนั่นเองครับเพราะอย่างที่บอกว่าพิกเนี่ยเขามีความแข็งแกร่งมากที่สุดอยู่ใน turn ที่ 2 เท่านั้นเองนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึงนะเบิ้ลไป9ล้านตัวเพื่อนเบิ้ลเก่งแต่ว่าสงสัยเพื่อน up เบิ้ลมานะแต่ถ้าอย่างที่บอกนะว่า damage สูงส่งถ้าไม่ติด cri กระดาษ red zone เนี่ยมันก็เท่านั้นแล้วนั่นเองนะถึงจะอึดขึ้นอะไรต่างๆนานานะ เอาลืมบอกอีกอย่างนะฮะการรีวิวของเราเป็นการรีวิวแบบดิบๆนะฮะไม่ได้ใช้ item อะไรต่างๆเลยนะก็ถ้าใครไปเล่นเนี่ยถ้ากดใช้ item ก็อย่างที่ผมบอกไปในช่วงแนะนำความสามารถนะฮะว่าถ้าคุณกดอย่างวิสอย่างอิคารัสอะไรต่างๆไปเนี่ยก็แน่นอนนะฮะว่ามันก็จะทำให้พิกโกโลเนี่ยแทบจะโดนอะไรไม่เจ็บเลยนั่นเองนะเรียกได้ว่าสบายโคตรๆเลยคือแข็งแกร่งแหละตัวละครที่มีลด damage อะไรต่างๆเนี่ยบวกกับ item ลด damage ไปเนี่ยก็ทำให้แทบไม่มีใครตีมันเข้าเลยนั่นเองครับเพราะว่ามันติดตัว 20 ใช่ไหมกด item ไปอีก 30 40อ่ะลดไปแล้ว 60อ่ะสมมติว่า passive ช่วงก้อนสุดท้ายทำงานอีกเพิ่มอีก 30 กลายเป็น 50 โอ้โหแน่นอนถ้ากด item ไม่มีใครฆ่ามันได้นั่นเองนะแข็งแกร่งโคตรๆแล้วอ่ะตอนนี้เลือดต่ำกว่า 30 แต่ตัวเรายังโดนตีไม่ครบ 7 ครั้งนะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึง ตัวไอ้นั่นโดน seal ไปนะฮะมา ตอนนี้ตัวเราก็เรียกได้ว่าสูงสุดของสามัญแล้วนะมาไปดู damage ที่สูงที่สุดของเราเลยกันแล้วกัน defense อยู่ที่ 703,000นะฮะก็ถ้ายิงไม่ตายอีกก็ตีว่าหลักล้านเลยแล้วกันมา โอเคให้ไอ้นี่รีเลือดมาสักหน่อยแล้วกันถึงแม้ว่าจะโดนซิลไม้ตายไปนะ ตอนนี้ถ้าโดนไม้ตายดักหน้าก็จะเป็นอะไรที่แจ่มนะเพราะเราก็จะได้เห็นความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดด้วย5 ครั้งตอนนี้ defense ล้านโดนไม้ตายก่อนฮะยังมีการออยู่ก็บอกได้เลยว่าแม้แต่เมทัลคูลเลอร์คอเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะตีมันเข้า defense ที่เป็นล้านแล้วก็ลด damage นะฮะเห็นไหมฮะ50,000เรียกได้ว่าสบายโคตรตีแทบไม่เข้า damage 1.7 ล้านนะฮะซึ่งถ้าได้ยิงไม้ตายก่อนแล้วโดนไม้ตายก็ไม่เจ็บเลยนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องอย่างที่บอกนะว่าข้อเสียคือความแข็งแกร่งที่สูงสุดของเขาอยู่ในตอนนี้เพราะว่ามีการออนั่นเองติด crit ฮะใช่ไหมฮะว่าเชียร์ critical ไปขนาดนั้นอัพ crit เถอะจ้าควรจะต้องอัพ critical นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะว่าการออคือระยะเวลาสั้นเนี่ยก็คือ turn ที่3กับ turn ที่4ที่เป็นหัวท้ายเนี่ยเอาเราไป cap หน้าจอโอเคต้องขอประทานอภัยนิดนึงนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเป็นอะไรที่แจ่มโคตรเลยนั่นเองนะในเกมสั้นก็แข็งแกร่งโคตรในเกมยาวก็สามารถเล่นได้ด้วยนั่นเองนะก็ใน turn ถัดไปก็จะเป็น turn ที่เรียกได้ว่าหมด passive ของการ guard all แล้วเราก็จะมาดูกันแล้วกันว่ามันจะใช้งานได้โอเคขึ้นหรือว่าแย่ลงไปขนาดไหนกันแล้วกันเนาะ โดนสกินหนึ่งทีเจ็บแน่นอนเลือดยังไม่ต่ำนะอย่างที่บอกนะว่าไอ้ passive ก้อนสุดท้ายเนี่ยมันแอบใช้ยากโคตรๆเลยนั่นเองนะมา defense ตอนนี้ก็จะหดลงไปฮะเหลือ 690,000 หรือตีไปที่ 700,000 เองนะก็เรียกได้ว่าหดมาระดับหนึ่งจากเกือบละจากล้านหนึ่งก็มันหายไอ้ 100% ไปแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมากๆแล้วนั่นเองนะครับมากดตรงนี้เต็มๆเราก็จะได้รับการฮิวเลือดขึ้นมาแบบปะปายด้วยแบบน่ารักกุ้มกิ่มเอาไอ้พิกนั่นแปลงร่างได้แล้วเราจะไม่ได้สนใจอะไรไอ้เจ้านั่นสักเท่าไหร่แล้วกันนะเพราะว่าเราถือว่าเรารีวิวไอ้เจ้าพิก ECA ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดนสกิดก่อนปุ๊บปุ๊บ น่าได้ cri เห็นไหมว่าเราไม่จำเป็นต้องเก็บ cri ให้เต็มก็ได้ด้วยเช่นกัน damage เหลืออยู่ที่10 ล้านนะฮะก็ถือว่า damage ก็จะ drop ลงมาแบบมหาศาลเลยนั่นเองนะครับผม ก็ drop มาเยอะนะแต่ก็ถือว่าเป็น damage ที่น่าประทับใจนะใช้ได้อยู่ยังถือว่าเป็น damage ที่ใช้ได้อยู่ แล้วก็ไม่ติด cri นะอย่างที่บอกว่า critical มันสำคัญนะควรจะเดินโพเป็น critical ไปนั่นเองนะเห็นไหมถือว่า damage เป็น10 ล้านนะแต่ด้วยความที่ว่าด่านสมัยใหม่เนี่ย10 ล้านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะทำ damage ได้มหาศาลแล้วถ้าไม่ติด critical นั่นเองนะก็ เชียร์ cri แหละยังไง <laughs> คือย้ำจริงๆนะว่าผมเชียร์ไปทาง critical จริงๆว่าคุณควรจะอัพ critical กับเจ้าตัวละครตัวนี้จริงๆนะ มาใน turn ถัดไปเนี่ยเราก็จะทำการแปลงร่างเป็นพริกมะม่วงสุกเลยนะอ่ะโกก๊อตโดนไม้ตายนะฮะโกก๊อตที่เรียกได้ว่าแท้งมหาเทพเนี่ยยังโดนคูลเลอร์ที่ 200,000 เลยนะ ผมถึงเลือกด่านนี้มาเพื่อที่เราจะได้เห็นประสิทธิภาพที่แท้ true ในการใช้งานเห็นไหมว่าตัวที่แท้งได้ดีที่สุดยังโดน 200,000 เลยอ่ะแล้วก็เลือดไม่ต่ำกว่า 30% นะเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆไปเลยเช่นกันนั่นเองครับมาถึงเวลาที่เราจะกด Active Skill แล้วนั่นเอง
少しおまけをしておきました。
シェンロンのやつ、ずいぶん負けしやがったな。ここからが本気の戦いだ。
ก็แปลงร่างกันแบบเบิ่มๆคืนลือกันเลยนั่นเองนะฮะอย่างที่บอกว่ามันเป็น Active Skill ที่ดีมากๆเพราะเราสามารถเลือกใช้ได้ว่าเราจะใช้ในตอนไหนนะไม่ได้เป็นการสุ่มเหมือนกับตัวแปลงร่างตัวอื่นๆขยายร่างอะไรต่างๆหรือว่าต้องมารอเลื่อนรถอะไรนู่นนี่นั่นเป็นอะไรที่การใช้งานของมันนั้นดีโคตรๆเลยนั่นเองนะแต่ก็น่าเสียดายนิดนึงที่ว่าทีมที่เราเอามาเล่นเนี่ยมันต้องใช้ใน turn ที่6นะซึ่งถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นในด่าน ไม่สิต้องบอกว่าในทีมของซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยก็สามารถใช้ได้ใน turn 3ได้แล้วก็ทำให้เกมมันเล่นได้ไวด้วยนั่นเองนะก็ แล้วแต่เทคนิคแล้วก็ทีมที่จับมากันละกันนะอ่ะถือว่าเรามาดูกันแล้วกันนะว่าไอ้เจ้ามะม่วงสุกนี่มันเจ๋งเจ๋งเจ๋งไงพูดไม่ถูก อย่างที่บอกนะฮะว่า passive skill คือคีบวก2ตามจำนวนบอลที่เก็บนะอย่างเราเก็บ1ลูกเนี่ยเราก็จะได้คีบวก3ซึ่งก็ทำให้มันเป็นร่างยักษ์ที่ดีมากๆนอกจากเราจะเอามาเคลียร์บอลแล้วยังเสริมเรื่องการยิงไม้ตายทำ damage ได้ดีมากๆด้วยนั่นเองนะแล้วก็สังเกตนะว่าตอนนี้เราแปลงร่างใน turn ที่6นะซึ่งถ้าจบจากการแปลงร่างตรงนี้ไปก็จะยังอยู่ใน turn ที่6นั่นเองก็คือ turn มันไม่เดินนะทำให้อย่างที่ผมบอกว่าใครที่ต้องทำ mission ที่ว่าต้องจบใน5 turn จบใน7 turn จบใน8 turn อะไรต่างๆของ mission พวก red zone อะไรต่างๆหรือด่านที่เราต้องสู้กับ8ปีในอนาคตเนี่ยพิกโกโลตัวนี้ถือว่ามาช่วยได้ดีมากๆในแง่ของการล่นระยะ turn นั่นเองนะทำ damage ได้ดีมากๆซึ่งถ้ามันแปลงร่าง3 turn เนี่ยก็ช่วยทำ damage ได้โอเค damage ตกอยู่ที่3ล้านนะตีก็ถ้าใหญ่อยู่ที่ประมาณเนี้ย3ล้านถ้าเก็บเต็มก็เกือบ4ล้านถ้าเล็กประมาณ2ล้านแถมมีโอกาสเบิ้ลก็ดีมากๆเลยผมถึงเชื่อว่าควรจะอัพ cri ไงเพราะมาในร่างเนี้ยมันทำ damage ได้อย่างกุ้มกิ่มและน่ารักเพียงพอแล้วนั่นเอง เห็นไหมฮะว่าไม่ cri นี่ไม่เข้าเลยถ้า cri ก็จะดีมากกว่าเบิ้ลนะแต่เบิ้ลเป็นธรรมดา <laughs> น่าเสียดายนิดนึง ไม่ต้องหวังเพื่ออัพเบิ้ลมาว่าเบิ้ลในร่างใหญ่นะครับพี่มันก็ดีนะครับถ้าตีร่างใหญ่หลายๆทีไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ critical สำคัญกว่านะย้ำอีกครั้งนะ damage 3ล้านนะ ก็เป็น damage ที่อาจจะไม่เวอร์วังนะแต่ก็ดีทำให้เราปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะ <laughs> ออกแนวจะแอบอวยมากกว่าการขยายร่างของตัวอื่นๆเยอะนะเพราะทั้งการใช้งานอะไรต่างๆมันดีมากกว่าจริงๆอ่ะไม่เบิ้ลเป็นไม้ตายไหมฮะว่า cri เนี่ยมันโอเคแจ่มๆแหลมๆไปแล้ว เบิ้ลอีกทีเป็นไม้ตายแจ่มเลยฮะว่าถ้าเล็กมัน damage ตีว่าเราตี2ล้าน3ล้าน2ทีก็ตีเป็น6ล้านถ้าติด cri เนี่ยอย่างน้อยก็คือแจ่มแล้วก็ต่อ damage ได้ดีมากๆเลย โอเค damage ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ turn ที่2นะก็อย่างที่บอกนะว่าการขยายร่างเนี่ยมันอยู่ถึง2 turn นะเราจะเลื่อน roll ทำไมทำการเคลียร์บอลเผื่อไว้ด้วยนะว่าตอนที่เราคืนร่างมาเนี่ยเราก็จะได้เก็บบอลแบบง่ายๆแล้วก็สบายๆเล่นได้ง่ายๆด้วย มา turn สุดท้ายนะฮะก็โดน damage ไปก็แน่นอนอย่างที่บอกว่าไอ้ร่างนี้ก็ทำให้เราปลอดภัยกันสุดๆไปเลยนะ <laughs> ก็เล่นเล่นได้แบบสบายเลยเราปลอดภัยเราทำ damage ยื้อ turn ก็ได้อะไรต่างๆถือว่าเป็นการขยายร่างที่ดีนะถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่ว่าขยายร่างแล้ว damage ก็ไม่ค่อยมี บอลก็เก็บยากอะไรต่างๆได้ดีมากๆนะ damage 3.5 ล้านนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถ้าเทียบกับตัวอื่นก็ไม่ได้ damage ขนาดนี้ย้ำหลายรอบจริงๆนะอันนี้อาจจะต้องขอโทษนะพูดวกวนไปวนมาจริงๆแต่ ยอมรับจริงๆว่าพิโกโลตัวนี้มันครบองค์ทรงเครื่องทั้งว่าการ Active Skill Passive อะไรต่างๆ มันดีมากจริง ๆ แล้วนั่นเองนะ แถมตัวที่แปลงร่างอันนี้เป็นตัวเรานะฮะ damage ก็3ล้าน5เนาะซึ่งถ้าตัวเพื่อนๆปลดมาก็ damage ก็จะแรงขึ้นกว่านี้อีกกุ้มกลิ่มหนึ่งนั่นเองนะ ใช้ได้ใช้ได้ มา ถ้าอีกรอบหนึ่งเป็น turn 3นี่ก็ต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะตัดไปเลยก็แล้วกันนะเพื่อ ลดระยะเวลาในการทำคลิปไปกันเพราะว่ารู้สึกว่ามัน นาน <laughs> มันนานมากเลยกับการขยายร่างนะถือว่าการขยายร่างใน2 turn ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆแล้วนั่นเองนะครับไม่เบิ้ลไม่ไม้ตายก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น น่าเสียดายน่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอวย ก็ใครยังไม่ผ่านด่านเซลแม็กซ์ที่เป็นด่านเซลแม็กซ์แท้ๆที่ไม่ใช่ Red Zone ก็หยิบไอ้หมอนี่ไปก็สบายนะเป็นตัวยืมก็ผ่านได้ง่ายๆเป็นตัวแบกเรียกได้ว่ามันแบกได้ทุกด่านจริงๆคือ Red Zone นะคุณสามารถไปเล่นได้ทุกด่านโดยที่แทบจะ no item ได้หมดเลยด้วยนะในขณะนี้โอเคก็คืนร่างนะฮะก็ถ้าใครดวงดีก็แปลงร่าง3 turn ก็โอเคมา ใน turn นี้นะเราก็ damage defense ของเราอยู่ที่ 803,000นะกับการ support 2ตัวก็มาดู damage แล้วกันถือว่าตอนนี้เราโดน support ไปถึง2ตัวนะถ้าโดนไม้ตายดักหน้าดักหลังก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มแหลมสุดๆไปเลยนั่นเองมา ขอโดนไม้ตายสักหน่อยก็แล้วกันนะจะได้เห็นว่าผลพวงของพลังสูงสุดของเราเป็นยังไงนั่นเองนะจะโดน damage จากคูลเลอร์ที่ดามแรงขนาดนี้เป็นยังไง damage อยู่ที่ 12 ล้านนะก็ถือว่าเป็น damage ที่น่าประทับใจเช่นเดิมนั่นเองนะไม่ก็ลดลงมาจากเกือบๆ16 ล้านประมาณนี้ลดมาเหลือ 12 ล้านก็จะเป็น damage ที่โอเคนะ ติด cri สักหน่อยมาต้องติด cri ผมอัด cri ไปแบบจัดหนักอยู่7 ล้านเห็นไหมฮะว่า critical มันสำคัญเพียงใดนะสำหรับใครที่ไม่เดิน cri นะผมบอกเลยว่าคุณถือว่า พลาดมากๆด้วยนะควรจะเดิน cri และเห็นไหมฮะว่า turn ข้างล่างยังเป็น turn 6อยู่ <laughs> มาตกขอดด้วยแต่ว่า turn ยังอยู่ turn ที่ 6 อยู่นะจ๊ะไม่โดนไม้ตายนั่นเองนะก็ถือว่าน่าเสียดายนิดนึงนะแต่จริงๆอยากโดนไม้ตายอ่ะเพราะว่าถ้าเราเห็นเลือดต่ำกว่า 30 เนี่ย turn หน้ามันจะได้รีเลือดให้เห็นแล้วเราจะได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะน่าเสียดายน่าเสียดาย ดูกันสักหน่อยแล้วกันว่าเราจะโดนไม้ตายไหม ไม้ตายสักหน่อยไหมไม้ตายดักหลังสักหน่อยก็ได้ไอตัวหลังเนี่ยมันโดนเจ็บอยู่แล้ว <laughs> ไอโกแก๊งนี่ก็ถือว่าได้ลาภอันประเสริฐไปเลยนะเพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครของ Battle of Wit ที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเราเล่นพิกมาเนี่ย Battle of Wit เนี่ยต้องหยิบไอหมอนี่มาเลยคือโคตรดีเลยนั่นเอง support ที่ดีแล้วก็ดูแลตัวเองได้นั่นเองนะทำให้พิกมันแข็งแกร่งโคตรๆไปเลย อ๋อจะตกใจที่ว่าจะโดนไม้ตายคูเหล็กซะละขอโดนสักหน่อยได้ไหมถ้าโดนเนี่ยน่าจะ 2-3 แสนอยู่เพราะว่าไอ้นี่มันโดนสกิดมาน้อยอยู่ ไอ้เงียบๆนี่ไม่ใช่หวังให้โดนไม้ตายอยากเห็นการรีเลือด 30% นะก็ 30% ในรีเลือดนี่ถือว่าอย่างที่บอกนะประสบการณ์จากการเจอเซลล์เนี่ยมันถือว่ามันใช้งานได้ยากมากเลยจริงๆ อ่ะก็ถือว่าใช้งานกันประมาณนี้แล้วกันนะเพราะถือว่าถ้าเรากด Active Skill เนี่ยก็เท่ากับเราสามารถฆ่ามันได้เอ้าโอเคถ้างั้นเราไปดูกันเลยแล้วกันว่าแหมตอนแรกว่าจะปิดคลิปแล้วเห็นว่าพอดีว่าเราโดนไม้ตายตรงนั้นนะก็จะไปดูว่าพิกโกโลเนี่ยถ้าไม่มีการ์ดออแล้วก็ Attack Defense 100% หายไปเนี่ยจะโดน damage เท่าไหร่ก็แล้วกันนะตอนนี้ Defense อยู่ที่ 690,000นะถ้ายิงไม้ตายไปอีกก็น่าจะประมาณ 800,000 ละอ่ะดูว่ามีลด damage 20% แล้วก็ Defense สูงส่งขนาดนี้โดนไม้ตายคูลเลอร์ที่ แรงแบบเวอร์วังอลังการไปจะเป็นขนาดไหนกันแล้วกันนะอ่ะมา แหมถือว่าแถมแถมแถมแล้วกันแถมแถมก่อนสรุปเลยมา โดนไป damage ตอนนี้ damage อยู่ที่ 10 ล้านนะฮะก็ไม่มี support นะตอนนี้ไม่มี support damage อยู่ที่ 10 ล้านก็น่าประทับใจสำหรับตัวเพื่อนนะใช้ได้มาขอดูหน่อยแล้วกันว่าโดนคูลเลอร์ที่เรียกได้ว่าตีแรงที่สุดใน Red Zone ขนาดนี้จะโดนเท่าไหร่นะ ถือว่าเป็นด่านที่ยากพอตัวอย่าเบิ้ลนะอย่าเบิ้ลโดนไม่ ก็เลยไม่ได้เห็นกันนั่นเองนะเอาเป็นว่าไปดูสรุปกันเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มาถึงในช่วงของการสรุปการรีวิวนั่นเองครับแต่ก่อนจะสรุปนี่ก็ต้องบอกกันก่อนนะว่าแอบไปลองนอกรอบมาให้แล้วนั่นเองแล้วก็โดนเจ้าเมทัลคูลเลอร์เนี่ยถ้าเราจะมี reduce damage 20%เนี่ยเราก็จะโดนประมาณ 5-6 แสนนั่นเองนะว่าอาจจะถ้าปลดเยอะหน่อยก็จะประมาณ 4-6 แสนได้โดยประมาณนั่นเองนะแต่ถ้าหากคุณรีเลือดแล้วก็ได้ reduce damage เพิ่มอีก 30%เนี่ย damage ก็จะลดลงมาอีกมากกว่านั้นนั่นเองครับเป็น 2-4 แสนนั่นเองนะก็ถือได้ว่าสามารถทนเมทัลคูลเลอร์ได้แบบ no item เลยนั่นเองนะแต่ถ้ากด item เนี่ยก็เรียกได้ว่าทนได้อย่างสบายๆเลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่อาจจะคาใจไอ้เมื่อตะกี้นิดนึงแล้วกันว่ามันดันไม่โดนไม้ตายนั่นเองนะครับมาถึงเวลาสรุปนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ครบองค์ทรงเครื่องที่สุดเลยทั้งในแง่ของความแท้งการทำ damage การช่วยเหลือเพื่อน การยื้อ turn อะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าครบองค์ทรงเครื่องที่สุดแล้วนั่นเองนะข้อดีมากมายนี่แทบจะหาข้อเสียไม่ได้เลยแต่ก็มีอยู่นั่นเองนะข้อเสียเลยก็คือไอ้ passive ก้อนสุดท้ายที่ทำการรีเลือดตอนเลือดต่ำกว่า 30%นั่นเองฮะก็เรียกได้ว่าอาจจะดูเป็น passive ที่ใช้งานได้ยากนิดนึงนั่นเองฮะยากตรงไหนนะพี่โดนตีแค่7ครั้งเองไอ้โดนตี7ครั้งเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ยากหรอกไอ้หนู แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไอ้เลือดต่ำกว่า 30เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆนะหลายๆคนน่าจะเคยมีปัญหากับLR Cell ใช่ไหม LR Cell ม่วงก่อนที่จะได้รับการ EZA เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการที่กว่าเลือดจะต่ำกว่า 30%นั้นมันเป็นอะไรที่ใช้งานยากจริง ๆ นั่นเองนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราเลือดต่ำแล้วแต่ดันโดนตีไม่ครบเนี่ยความสามารถตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นั่นเองก็ถือว่าเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆสำหรับเจ้าพิกโกโลตัวนี้ละกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าส่วนใหญ่ก็มีแต่ข้อดีนั่นเองนะอวยให้สุดและหยุดตรงที่ว่าควรมีติด ID กันทุกคนเลยนั่นเองนะยิ่งช่วงนี้นั้น ตู้ของมันยังอยู่ด้วยนั่นเองครับเป็นตัวละครข้างตู้ที่ว่าถ้าคุณกดตู้ในตอนนี้ผมแนะนำว่าควรจะกดหามันมากกว่าเจ้าโกฮังบีสตัวนั้นอีกนะฮะก็ถ้ากดแล้วไม่ได้จริงๆ อย่างน้อยเนี่ยถ้ามีเหรียญมากพอเนี่ย500ถึง1,000 ผมก็แนะนำว่าควรจะมีติดไว้สักหนึ่งตัว 55% ก็โอเคแล้วนั่นเองนะหรือว่าถ้าเหรียญเหลือและมีตัว 55% ก็แลกมาปลดด้วยก็เป็นอะไรที่ดีด้วยนั่นเองก็แนะนำว่าควรมีจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี mission ในช่วงกิจกรรมฉลอง 8 ปีเนี่ยที่ต้องสู้กับพวกตัวฉลองปีแล้วเราต้องจำกัดว่าจบใน 6 7 turn 5 turn อะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้ใช้เจ้ามะม่วงตัวนี้ในการแปลงร่างแล้วก็ stop turn แล้วก็ทำ damage ฟรีในช่วงนั้นด้วยนั่นเองก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ อรรถประโยชน์สุดๆไปเลยแถมใครยังไม่ผ่าน Cell Max อะไรต่างๆเนี่ยก็หยิบมันมาใช้ได้ดีมากๆด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ของดีสุดๆอวยให้สุดแล้วมีแต่นะย้ำอีกครั้งควรจะมีติด ID กันทุกคนนะครับผมใครไม่มีแล้วอย่ามาร้องไห้ตอนที่ว่าต้องใช้กันแล้วกันก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆใช้แล้วถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์แบบจัดหนักจัดเต็มแบบเบิ่มๆคือลือกันได้เลยนั่นเองนะครับส่วนใครที่เล่นเซิร์ฟ JP และ GB และสงสัยในข้อมูลของข่าวสารกิจกรรมหรือการแปลตัวละครเนี่ยนอกจากดูคลิปของเราแล้วสามารถเข้าไปที่กลุ่มฟ้าของเราได้เลยนั่นเองนะครับมีการแปล skill แล้วก็แปลกิจกรรมให้นั่นเองนะครับใครอยากอวดฝีมือโชว์กาชาโชว์ดวงดีโชว์ดวงเกลือโชว์ฝีมือที่ดีและไม่ดีอะไรต่างๆก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มเขียวได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับหรืออยากคุยกันแบบ real time ก็สามารถเข้ามาในกลุ่มกรุ๊ป LINE Open Chat นั่นเองนะทั้งหมดนั้นอยู่ในช่อง description ข้างล่างแล้วสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้เลยนั่นเองครับจะมีแอดมินคอยกดรับคุณเข้ากลุ่มแชทนั่นเองนะครับคลิปรีวิวก็ต้องจบกันไปแต่เพียงเท่านี้ครับแต่ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ติดตามในคลิปถัดไปกันด้วยแล้วกันนะฮะซึ่งคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้ให้ดีด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ <coughs> สำลักโทษทีบ๊ายบายจ้า